สวัสดีนักอ่านทุกท่านค่ะ วันนี้บรรณารักษ์พี่แจมจะมาแนะนำหนังสือเรื่อง จิตวิทยาสายดาร์ก ผู้เขียน ด็อกเตอร์ฮิโระ ผู้แปล ชลฎา เจริญวิริยะกุล เมื่อเจอคำถามที่ว่า เมื่อคำพูดของคุณสามารถควบคุมจิตใจคนได้ มาพบกับเทคนิคทางจิตวิทยาที่ช่วยให้คุณใช้คำพูดควบคุมจิตใจคน ทำให้พวกเราคล้อยตามและทำอย่างที่คุณต้องการโดยไม่รู้ตัว หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คนที่อ่านคู่มือการพูดแล้ว แต่ยังไม่สามารถพูดชักจูงใจคนได้ รู้เคล็ดลับวิธีลวงให้คนอื่น ยินดีรับฟังเราทุกอย่าง รู้เคล็ดลับวิธีพูดที่ช่วยให้เป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น รู้เคล็ดลับวิธีสื่อสารที่ช่วยให้ควบคุมจิตใจคนตามต้องการ รู้เคล็ดลับวิธีฟังที่ช่วยให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสนทนา รู้เคล็ดลับที่ช่วยให้พูดเก่งระดับสุดยอด และปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิดเด็ดขาด เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังสือจิตวิทยาสายดาร์ก หากท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถหาอ่านได้ที่ชั้น หก สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ สัปดาห์หน้าจะมีหนังสืออะไรมาอ่านให้ฟังอีกนั้น อย่าลืมติดตามรับฟังกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ